เชียงรายแยกทางมาซามิ ทากิกุนซือชาวญี่ปุ่น แล้วใครจะมาเป็นกุนซือเชียงรายคนต่อไป ติดตามได้ในคุยทดเวลา EP นี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คุยทดเวลานะครับ ก็เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ กับคุยทดเวลาทาง channel ของ SPORTBARTEAM นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งใน YouTube และก็ Facebook ของ SPORTBARTEAM รวมถึงรายการคุยทดเวลาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของแชมป์เก่าครับทางด้านของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ข่าวออกมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับว่าทางด้านของกุนซือของทีม อย่างมาซามิ ทากิกุนซือชาวญี่ปุ่นนั้น หมดสัญญากับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ไม่มีการต่อสัญญาแต่อย่างใดนะครับ ก็ได้มีการออกมาให้ข่าวแล้วก็ขอบคุณ ทางทากิเอง โดยเพจ Official ของเชียงรายนะครับ โดยทางด้านของเชียงรายเนี่ยก็ออกมาบอกแบบนี้ครับบอกว่าก็ได้แถลงข่าวแยกทางกับมาซามิ ทากิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะ ให้ทางด้านของโค้ชเต้อลงกรณ์ทองอ่ำรวมไปถึงเอเมอร์สันเปเรราดาซินวา ผู้ช่วยโค้ชชาวบราซิลนั้น คุมทีมขัดตาทัพไปก่อนในเกมที่จะเจอกับโปลิสเทโรในวันที่ 4 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะให้ 2 คนนี้คุมทีมไปก่อนนะครับสำหรับทางด้านของมาซามิ ทากินั้นก็เป็นกุนซือชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาคุมเชียงรายในช่วงต้นปี แต่อย่างที่เราทราบกันนะครับมีเรื่องของโควิด -19 เข้ามาทำให้ ลีกนั้นต้องพักเบรกไปพอสมควรจริงๆแล้วสัญญาของเขาน่าจะหมดลงหลังจากที่จบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยความที่ฤดูกาลนี้มันถูกยืดออกไปนั่นแหละครับทำให้กุนซือรายนี้หมดสัญญาในขณะที่ทีมนั้นยังทำการแข่งขันกันอยู่นะครับ โดยผลงานของสิงห์เชียงรายภายใต้การคุมทีมของทากินั้นก็ต้องบอกว่าผลงานไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ ผ่านไปแล้ว 11 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 นัด มี 20 คะแนนอยู่ในอันดับที่ 3 ของตาราง ซึ่งก็ต้องบอกว่าโควต้า AFC Champions League ในฤดูกาลหน้านั้น ยังคงอยู่ในมือของพวกเขาแล้วก็โอกาสที่จะได้ไป AFC Champions League อีกครั้งมีสูงทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็เกิดคำถามแล้วครับว่าใครจะเข้ามาคุมทีมแชมป์เก่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดต่อจากมาซามิ ทากิ วันนี้จะมาลองพูดชื่อกันรวมไปถึงใครที่มี comment เพิ่มเติมว่าเอ๊ะอยากได้คนนี้มาคุมทีมเพราะเหตุผลอะไร ลอง comment กันเข้ามาครับ แล้วผมจะไปอ่าน comment แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบพูดคุยกันทั้งในทางเพจแล้วก็ในทาง YouTube comment ก็จะไป reply ตอบให้นะว่าเอ๊ะคิดเห็นแบบนี้ผมคิดเห็นอย่างไรเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับเรื่องของฟุตบอลอยากให้เป็นเรื่องที่เปิดเผยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับความคิดของแต่ละคนก็มาแลกเปลี่ยนกันเพื่อสังคมที่ดีเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลไปพร้อมๆกันนะครับเชียงรายเองก็ออกมาขอบคุณทางด้านของมาซามิทากิแล้วครับก็ขอบคุณที่อย่างน้อย ทากินั้นมี1แชมป์กับเชียงรายที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือแชมป์ของซุปเปอร์คัพนะครับในการเจอกับการท่าเรือช่วงต้นฤดูกาลนะครับแต่โปรแกรมหลังจากนี้ของเชียงรายต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่โหดทีเดียวนะครับพวกเขาจะต้องเจอกับโปลิศเทโรในวันที่4พฤศจิกายนจากนั้นวันที่7เป็นคิวของ FA ครับเจอกับนนทบุรียูไนเต็ดนะครับต่อด้วยวันที่10เล่นฟุตบอลไทยลีกกับสุโขทัยเป็นเกมเยือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องเจอกับทางด้านของ SCG เมืองทองในวันที่ 18 พฤศจิกายน เป็นการเล่นในบ้านที่สิงห์สเตเดียมนะครับแล้วต่อจากนั้นครับช่วงปลายพฤศจิกายนไปจนถึงช่วงต้นธันวาคมจะต้องเดินทางไปเล่น AFC Champions League นัดที่ยังเหลืออยู่ไปเล่นกัน4นัดด้วยกันนะครับก็จะเจอกับ FC Seoul 2นัดติดนะครับวันที่24แล้วก็27จากนั้นวันที่30และวันที่3ก็จะเจอกับเมลเบิร์นวิกตอรี่แล้วก็ปักกิ่งกัวอันตามลำดับนะครับนี่เป็น schedule หรือว่าโปรแกรมการแข่งขันของสิงห์เชียงรายที่กำลังจะมาถึงนะครับ เข้ามาสู่ประเด็นดีกว่าว่าใครจะคุมเชียงรายต่อจากนี้ ส่วนตัวของเชียงรายเองก็น่าจะมีการมองไว้แล้วแต่ผมจะพูดในมุมมองผมแล้วกันว่า ผมคิดว่าใครที่น่าจะมาคุมเชียงรายผมไปไล่เรียงรายชื่อของกุนซือที่ต้องบอกว่าตอนนี้ ตกงานอยู่แล้วก็มี ดีกรีพอสมควรที่จะเข้ามาคุมทีมก็ต้องบอกว่าตอนนี้เชียงรายเป็นทีมดีกรีแชมป์แล้วนะครับกุนซือธรรมดาเองไม่น่าจะดันกุนซือที่เป็นนักเตะเก่าขึ้นมาคุมทีมผมเชื่อว่าเชียงรายเองน่าจะต้องการกุนซือที่มีความสามารถและ ปัจจัยหนึ่งผมเชื่อว่าพวกเขาเองน่าจะต้องเอากุนซือที่ยังคงอยู่ในประเทศไทยไม่สามารถเอากุนซือที่ import เข้ามาหรือมันอาจจะ import เข้ามาได้เพราะว่า มีอีกหนึ่งปัจจัยซึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงอาจจะเอากุนซือ import เข้ามาได้พูดถึงกุนซือที่อยู่ในประเทศก่อนสิ่งหนึ่งเลยแหละกุนซือที่เข้ามาอยู่ในประเทศนั้นไม่จำเป็นต้องกักตัวครับเพราะว่าสามารถลงมาคุมทีมได้เลยไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้ามาจากที่อื่นนะครับก็อยู่ในประเทศไทยคุมทีมได้เลย2คนที่ว่าที่มีโอกาสก็คือทางด้านของมาโน่โพกลิ้งอดีตกุนซือแบงคอกยูไนเต็ดและอีกหนึ่งคนคือโบซิด้าบันโดวิดอดีตกุนซือของบุรีรัมย์พูดถึงมาโน่โพกิ้งก่อนครับ เชียงรายกับมาโน่โพกิ้งผมมองว่าเขาเองก็มีโอกาสที่จะมาบรรจบกันนะครับ ถ้าแฟนๆเชียงรายอยากได้ฟุตบอลเกมรุกบุกกระจายเดินหน้าฆ่ามันขอให้จิ้มไปที่มาโน่โพกิ้งการคุมทีมทรูแบงคอกถึงแม้จะไม่มีแชมป์ติดไม้ติดมือ แต่ได้สร้างภาพจำไปแล้วว่าทรูแบงคอกเล่นเกมรุกเดินหน้าเท่านั้น ถ้าแฟนเชียงรายอยากได้กุนซือที่ทำทีมเล่นเกมรุกเดินหน้าเท่านั้น ส่วนจะแชมป์หรือไม่ค่อยว่ากันทีหลัง ขอให้เลือกไปที่มาโน่โพกลิ้งแล้วก็เป็นกุนซือที่มีบารมีพอสมควร พร้อมจะคุยกับผู้เล่นอย่างบิลโรซีมาชาชาโคเอโยเพราะว่าเป็นบราซิลเหมือนกันได้ และอาจจะคุยกับเบเนอร์เอนริเก้ก็เป็นกุนซือที่ ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งกุนซือที่ผมมองว่ามีโอกาสทีเดียวที่เชียงรายจะคว้ามา ส่วนตัวผมเชียร์ไหมก็เชียร์อยู่พอสมควร เพราะอยากเห็นเชียงรายเล่น ในแบบเกมรุก ก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าเชียงรายนั้นเป็นทีมที่เล่นรับและโต้กลับได้ดี แต่ถ้าอยากให้เชียงรายมีมิติเพิ่มขึ้นมาโน่โพกิ้งตอบโจทย์ทีเดียวครับในการมาบิวอัพเกมรุกให้เชียงรายเป็นบอลที่บุกสนุกมากขึ้น คนต่อมาครับทางด้านของโบซิด้าบันโดวิด โบซิด้าบันโดวิดอดีตกุนซือของบุรีรัมย์เจ้าตัวก็ได้แชมป์กับบุรีรัมย์มามากมายนะครับ มีโอกาสทีเดียวที่จะมาคุมเชียงราย ด้วยความที่โอเคละชื่อชั้นดีได้รับการยอมรับและก็ฝีมือนั้นการันตีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ เชียงรายอาจจะต้องคิดหน่อยก็คือบันโดวิดเข้ามาแล้ว จะสามารถบิวเชียงรายกับทรัพยากรที่มีอยู่นั้นให้ออกมาในรูปแบบไหน ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าตอนที่โบซิด้าบันโดวิดนั้นคุมบุรีรัมย์นั้น ผมยังไม่เห็น สไตล์การเล่นที่ออกมาจากโบซิด้าบันโดวิดว่าโบซิด้าบันโดวิดนั้นทำบุรีรัมย์เป็นทีมรูปแบบไหน เรียกได้ว่าเป็นกุนซือที่ character ยังไม่ชัดเจน จะบุกไหมจะรับไหมเล่นระบบไหน พึ่งนักเตะมากเกินไปหรือเปล่า นี่ยังเป็นคำถามที่อยู่ในใจผม แล้วก็ผมก็เชื่อว่า แฟนเชียงรายเองก็น่าจะตั้งคำถามให้กันว่าได้บอนโดวิดมาแล้ว มันจะทำให้เชียงรายดีขึ้นได้อย่างไรนี่เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ ก็ต้องคิดกัน แต่ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม ผมก็บอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้สำหรับโบซิด้าบอนโดวิดนะครับ หรือ ถ้าไม่ใช่2 choice นี้ ไป choice อื่นดูไหม กุนซือที่ยังอยู่ในประเทศ แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็น choice นี้นะครับ แต่ว่าผมกรองกุนซือในประเทศก่อนแล้วกันนะ กุนซือในประเทศแล้วก็เป็นกุนซือจากต่างประเทศที่ยังอยู่ในไทยกุนซือต่างประเทศที่ยังอยู่ในไทยนะ คนหนึ่งก็คือมิลอสโจซิตหลายคนอาจจะจำภาพเขาได้นั่นคือกุนซือร่างใหญ่ที่อยู่กับสวัสดิ์แคทมานาน เขาเองยังเดินทางไปดูบอลตามสนามต่างๆในไทยลีกอยู่เสมอนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าด้วยชื่อชั้นและก็รูปแบบการทำทีมของบริษัท ทางด้านของ มิลอสโจซิตนั้นไม่น่าจะมาคุมเชียงรายได้ เนื่องจากว่าเขาเหมาะกับการคุมทีมเล็กๆ เล่นเกมรับแล้วก็โต้กลับ เหมาะกับการแบ่งแต้มไม่เหมาะกับเกม1แต้มมากกว่าเกม3แต้ม ซึ่งเชียงรายเป็นทีมใหญ่กว่านั้นครับ ผมเชื่อว่ามิลอสโจซิตเองไม่น่าจะเข้ามาคลิกกับเชียงรายได้ และถ้าไปมองกุนซือไทยที่ยังอยู่ในประเทศคนอื่นๆนะครับ ก็มีทางด้านของโค้ชเบ้ ไพโรจน์บวรรัตนดิลกก็ ดูแล้วเนี่ยโค้ชเบ้เองก็เหมาะกับการคุมทีมที่เป็นทีมระดับกลางไปสู่เล็กมากกว่าไม่เหมาะกับการคุมทีมระดับใหญ่ที่ต้องลุ้นแชมป์ผมเชื่อว่าโค้ชเบ้เองไม่น่าจะมาคลิกกับเชียงรายได้เพราะฉะนั้นในประเทศ choice ของผมมีแค่นี้นะหรือว่าใครจะมีนอกจากนี้ comment เข้ามาบอกผมหน่อยว่าคิดต่างอย่างไรผมจะได้อ๋อชื่อนี้ผมลืมไปนี่นามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ไปดู choice ต่างประเทศกันบ้าง choice ต่างประเทศที่ผมนึกถึงคนแรกเลยนั่นคือกุนซือเก่าของพวกเขาครับไอตันซินวาหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วไอตันซินวาปัจจุบันไปทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับปัจจุบันเนี่ยทางด้านของไอตันซินวานั้นไปคุมทีมโฮจิมินห์ซิตี้อยู่ที่เวียดนาม ก่อนหน้านี้แยกทางกับเชียงรายด้วย เรื่องของสุขภาพส่วนตัวตามข่าวออกมาแบบนั้นนะครับแต่ปัจจุบันน่ะไปคุมโฮจิมินห์ซิตี้อยู่ที่เวียดนามมีโอกาสไหมก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะหวนคืนกลับมาสู่เชียงรายอีกครั้งเพราะว่านี่คือคนที่รู้ว่าจะใช้งานบิลโรซิมาได้อย่างไรหาใครมาเล่นร่วมกับบิลโรซิมาสามารถปั้นเอกนิษฐ์ปัญญาให้ขึ้นไปสู่ระดับทีมชาติชุดใหญ่แล้วรีดฟอร์มเอกนิษฐ์ให้ยอดเยี่ยมได้ผมว่าไอตันซินวาก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่น่าสนใจแต่ด้วยเงื่อนไขคือเขาต้องมาจากต่างประเทศและต้องกักตัวก่อน โอกาสเป็นไปได้มีไหมมี เพราะอะไร ผมมองกุนซือต่างประเทศแบบนี้ครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมได้เรียนช่วงต้นว่าโควต้า AFC Champions League ของเชียงรายณตอนนี้มันค่อนข้างจะอยู่นิ่งแล้วแหละถึงแม้จะอยู่ในอันดับที่3ก็ตามแต่ผมเชื่อว่าต่อจากนี้4นัดเชียงรายเองน่าจะประคองตัวแล้วก็ได้เข้าไปเล่น AFC Champions League อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพวกเขาเองยังคงไม่ต้องรีบนะครับที่จะต้องตั้งกุนซือใหม่อาจจะรอให้จบเลกแรกแล้วก็ค่อย import กุนซือเข้ามาใหม่ก็ได้นี่เป็นอีก choice หนึ่งที่เชียงรายอาจจะคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าเลกแรกเองไม่มี อะไรที่พวกเขาจะต้องเร่งมากแล้วเพราะว่า point ของทีมบรรดาไทยลีกในเลกแรกก็คือการได้จบ1ใน4คว้าโควต้า AFC Champions League ไปเล่นในปีหน้าให้ได้เชียงรายอาจจะประคองตัวในซีซั่นนี้แล้วก็ในเลกนี้ครับในปีนี้แล้วก็เลก2ค่อยหากุนซือคนใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นกุนซือ import จากญี่ปุ่นมาหรือเปล่าหรือจากที่ไหนก็ได้กุนซือต่างชาติเข้ามาจากที่ไหนก็ได้นี่เป็นอีก choice ที่สามารถ เลือกเข้ามาได้สำหรับเชียงรายนะครับเนื่องจากรอเวลาได้เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาผ่านการกักตัว14วัน10วันก็ว่ากันไปตามกฎของประเทศนะครับแล้วก็ค่อยเข้ามาคุมเชียงรายแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือมีการ คุมทีมมีการทำทีมได้นานหน่อยได้รู้จักนักเตะหน่อยไม่จำเป็นต้องรีบแต่งตั้งผมเลือกแบบนี้ผมคิดว่าแบบนี้อาจจะเป็นช้อยที่เชียงรายสามารถทำได้ ส่วนกุนซือที่อยู่ในประเทศอีกคนหนึ่งซึ่งผมเองรู้สึกว่าเขาเป็นกุนซือที่มีฝีมือมากๆนะครับแล้วก็อยากจะให้แฟนๆของเชียงรายหรือว่าทีมงานเชียงรายได้เหลียวมองคนนี้หน่อย ผมกำลังพูดถึงอาตูเบอร์นาเดสครับกุนซือวัย 65 ปีจากบราซิลซึ่งปัจจุบันคุมระยองอยู่ ระยองถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ดีเพิ่งจะเก็บ3แต้มแรกได้แต่ถ้าใครได้ดูรูปแบบการทำทีมของอาตูเบอร์นันเดสแบบจริงๆจังๆหลังจาก พักเบรกกลับมาแล้วเขาบิ้วให้ระยองนั้นเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลสวยงามมากเล่นบอลเท้าต่อเท้าแต่ทรัพยากรมันจำกัดครับ ผมอยากนึกภาพอาตูเบอร์นาเดสไปคุมทีมระดับใหญ่ขึ้นหน่อยไปคุมนักเตะที่ ศักยภาพดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายทรูแบงคอกหรือว่า ทีมใหญ่กว่านี้ผมเชื่อเหลือเกินว่ากุนซือคนนี้จะสามารถทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะเขาสามารถทำระยองด้วยทรัพยากรจำกัดได้ดีขนาดนี้ถ้าเขาไปทำทีมที่มีทรัพยากรที่ดีกว่านี้ให้กับเขาผมเชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งกุนซือที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็ต้องติดตามครับว่าใครจะมาเป็นกุนซือของสิงห์เชียงรายคนต่อไปถ้าถามผม ผมยังเคาะไปที่ มีโอกาสที่จะดึงเวลาไว้หน่อยแล้วก็ไปว่ากันในเลขที่2ยังไม่รีบแต่งตั้งหรือถ้าจะเอาเลยกุนซืออย่างมาโน่โพกิ้งคือช้อยแรกของผมถ้ายังไม่รีบแต่งตั้งไอตันซินวากลับมาคุมทีมเก่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงแฟนๆเชียงรายแหละครับอยากให้ใครเข้ามาคุมทีมรักของพวกคุณ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ SPORTBARTEAM รวมไปถึงคุยทดเวลาด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ